กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาพบกันในเช่นเคยนะครับกับผมเฮียจอย และวันนี้ที่เรามาพบกันก็จะมาเล่นเกมอ่า Lucky Neko นะเกมแมวนำโชคไอแมวผีนั่นเองนะวันนี้เรามีทุนมาแปดร้อยบาทนะครับผม จะมา เล่นในเกมเกมนี้ก็ถ้าได้ free spin ก็คูณกระจายนะ ถ้าไอเหมียวไอเหมียวมันมาก็คูณกระจายนะก็ขอเริ่มต้นที่ bet สิบบาทเลยแล้วกัน ยาวไปโอ้โหปังแรกก็ เก้าสิบบาทแล้ว ปังแล้วก็ เอาลุ้น free spin แล้ว scatter มาไหมตับตับ ตับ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  ไม่มาเว้ย ร้อยสิบสี่บาทไป อึ๊บ อึ๊บ อือหือยาวไป เอมาไหมช่องแรกโอ้ยไม่มา ก็เกมนี้ก็เป็นเกมยอดฮิตของค่าย พี จี เหมือนกันนะเพราะว่าคนเล่นชอบเล่นบ่อยเหมือนกันส่วนตัวผมยังชอบเลยนะเพราะว่า จังหวะ combo อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าถ้าได้ไหลก็สุดเหมือนกันถ้า free spin ทีก็ คูณสักยี่สิบคูณสัก ยี่สิบสามสิบนี่โอ้โหแตกทีละเต็มคาราเบล ยาวต่อไปตัวแดงๆมาเอ้ยเอา แมม เอาปังลูกนี้จังหวะนี้ โอ้ยร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับผม กดผิด ยาวไป เอฟอ๋อมีวายแล้วช่องสองเคต่อโอ้โหจังหวะนี้เต็ม โอ้โหเต็มจอ ต่อไหมโอ้โหเสียดายไม่มีตัวคูณ ตัวคูณมาละบันไลโลกแน่ นี่จังหวะมัน combo เงี้ยโอ้โหถ้าติดตัวคูณมาสักตัวสองตัวนะโอ้โหผมบอกได้เลย มีถอนนะเนี่ย เนี่ยคูณคูณสองเงี้ยเคมาไหม เอาคูณสี่มาแล้วเว้ย เอายังได้ต่อวายมาแล้วช่องสอง scatter มาไหม มา เอาได้เคลียร์เคอยู่ ยาวไป ฮึบ มาเหอะมาเหอะ มาเหอะมาเหอะโอ้โห เข้าอยากเข้าเย็นเหลือเกิน ยาวไปพ่อแม่พี่น้อง ต่อไป เออ เอา ขออนุญาตเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันเนาะยาวไปยาวไป อึ๊บเอาวายสองช่องนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ปังหือวายช่องสองต่ออีก ยาวไป โอ้ ไม้กูเนี่ยแม่ มาให้กูโอ้โหไม่เข้าจริงๆเว้ย น่าจะมีตัวคูณนะเสียดายมาก ยาวไปยาวไปยาวไป ซูชิไม่มาเว้ย ไหลต่อไป ยาวไป โอ้ย คูณสี่แล้ว จะต่ออะไรวะเนี่ย
ไอ้สัส
โอ้โห เงียบเลย เงียบเลยเอาจังหวะนี้ก็ ไปหกสิบบาท ต่อไว้เจ้ามา มาเหอะ มาเออมีคูณสี่แล้วมาเหอะ คูณหกแล้วอือหือมีไหมอ๋อ ปัง ดอกนี้ไปรู้เรื่องครับผมรางวัลก็โตไปทีหนึ่งสามร้อยสิบแปดบาทนะ อ่า ยาวไป อึ๊บ โอ้โหอย่างเงียบดิพี่
กูนึกว่าเจ๋ง
ชึบ มีคูณมาผมก็อุ่นใจ โอ้ย โอ้ย เกินไปแล้วมึงจะเกินไปแล้ว มึงจะเกินไปแล้ว เกินไปแล้วโอ้โหเกินไปต้อง ขยับเบ็ดขึ้นทักเบ็ดสามสิบไปเลย ใจวัดใจไปเลย ตอนนี้ก็ได้มาพันห้าแล้ว กำไรก็ เท่าตัว ถือว่าเท่าตัว เท่าตัวเฮ้ย ดอกนี้ สามร้อยกว่า มีไหมโอ้โห สาได้ตัวคูณมาอีกหนึ่ง เอา หมาดิหมาดิสองร้อย หมาดิ มีไหม วายช่องสามมาแล้ว ฮึบ เต็ม ซูชิ เป็นไงล่ะครับพี่น้อง โอ้โห scatter เนี่ยก็ไม่มาสักทีนะบวกไปสี่ร้อยครับผม เดี๋ยวเอาไปโอ้โหจังหวะนี้อ่ะ คูณสี่สามร้อยสิบบาท โอ้โหใบพัดเต็มสี่ร้อย รางวัลก้อนโตไปทีหนึ่ง
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาท โอ้เริ่มแล้วโอ้ย อ๋อเริ่มแดกก็คืนแล้วเอา ซูชิมาซูชิซูชิไม่มา เอาคูณสี่แล้วเว้ย คูณสี่แล้วเว้ยเอา ขอหลายๆรัวๆ เฮ้ย โอ้โห มันเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว โอ้โห ร้อยบาท ยาวไป ยาวไป สิบมาไหม สิบไม่มา ตามนัด ปัง สี่ร้อย อุ้ย ดอกเดียว สี่ร้อย โอ้โห ดูตัวคูณดิครับ เฮ้ย เอายาวไป เคต่อ มา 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 โอ้โห free spin ไม่มา หงุดหงิดว่ะ ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะ เป็น bet สิบบาทนะก็ตอนนี้เราบวกมาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท แล้วก็ขอก่อนจะจากกันไปนะ ขอซื้อ free spin สักหน่อยแล้วกันที่ bet สิบบาท เรามาดูว่าจะได้หรือจะ ก็ไอ้กำไรอ่ะมันได้อยู่แล้วก็ลองเสี่ยงดวงกับ free spin เจ้าแมวหน่อยแล้วกันเนาะนะเอามาดูเลยอ่าเก็บตัวคูณไปก่อนเนาะ เอ๊บ โอ้โห หลังไม่ค่อยดีเลยเว้ย หลังเริ่มไม่ค่อยดีเลยเว้ยคูณสิบไปแล้วทีนึง โอ้โห คูณมาแต่คูณเลยเว้ย เอาเจก็ยังดีวะเอาแปดสิบบาทโอ้โห คูณสิบแปดแล้วกับสองหมุนสุดท้าย โอ้โอ้เออยังดีที่มา โอ้โหยับ จังหวะนี้บอกได้เลยว่ายับเยิน โอ้โห ร้อยสามสิบแปดบาททำกันได้ ซื้อไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โหขาดทุนไปห้าร้อย ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเรายังได้อยู่เนาะ แต่ตอนนี้บวกมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทก็ถือว่าโอเคก็พอได้ถอน พอได้ถอนแล้วก็ทางนั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับและที่สำคัญนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ปักหมุดนะครับวันนี้ก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ